ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ พาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ มื้อนี้เลาะมาหาเบิ่งแหนงหน่อไม้ครับ หาแหนงหน่อไม้ไปอ่อมกินข้าวก่อนพี่น้อง หาแนวกินแนวอยากไปนำครับ คาแต่เฮ็ดเวียกหลาย แนวกินบ่ได้หา <laughs> มื้อนี้มาหาเบิ่งแหนงหน่อไม้ครับ ว่ามันสิยังเกิดบ่ หรือว่าหน่อมันจะเกิดแล้วบ่ หรือจั่งใดก็จั่งถ้าติดตามเบิ่งครับ บ่าวไก่สิพอจะเข้ามาฮอดครับพี่น้อง ล้มลุกคลุกคลานมานำมื้อนี้ แต่ว่าสิเข้าไปส่องเบิ่งในป่า นี่แหละครับ ข้างหลังบ่าวไก่นี่ สิลองหมุนเข้าไปเบิ่งพี่น้องว่าสิมีบ่ เบิ่งหน่อไม้แล้วก็จั่งสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับ บัดหาเห็นจักดอกสองดอก พอได้กินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ บัดหาไปเอาปลาอยู่รอบอยู่ตอน พอได้ป่นใส่ พอได้กินกับลวกดอกกระเจียว ไปครับพี่น้องผม ติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิได้หน่อไม้พอได้อ่อมกินบ่ มีแนวอยากแนวกินพอได้อยากสิกินบ่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งถ้าติดตามเบิ่งครับ บ่าวไก่กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดครับผม ไปครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ไปเลาะเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีบ่ หรือว่าหมู่คนเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่ ไปครับ สองแหนงครับ ติดตามกันอีกครับผม แหนงหนึ่งครับ ยามแลงพี่น้องผม หาเบิ่งหน่อไม้ ป่าไฟไหม้ครับ เจอหน่อใหญ่ครับผม เจอหน่อใหญ่ๆสวยๆ ยามแลงครับพี่น้อง หน่อไม้ยามแลงซ้ำจั่งซี้ล่ะ อู้ เอามาไหมล่ะ เอามาไหมล่ะ มาไหมล่ะ นี่ครับ หน่องามๆเลยพี่น้องผม พอได้แกงกินครับ ติดตามกันอีกครับผม เก็บเอาแหนงไปนำครับ นี่แหนงงามๆครับพี่น้องผม แหนงหนึ่งครับ แหนงอ่อนๆ งามๆครับ ก่อนอยู่ได้สองแหนงครับ นี่แหนงหนึ่งครับพี่น้องผม ว่าได้สองอันบ่แม่นครับพี่น้อง มาบังมาดีอยู่นี่ เอ้า นี่อีกอันหนึ่งครับ นี่สี่ครับ ที่แรกว่าได้สองบ่แม่นพี่น้อง มันหลี แนมหาบ่คัก กอทางพี้ก็มีครับ โอ้ย น้ำจอง น้ำจอง พุ้นครับ แหนงหนึ่งใหญ่อยู่ครับ อยู่ก่อนนะครับ นี่ เอาตัวนี้ก่อน นี่ครับ หาเก็บหน่อเก็บแหนง จักหน่อยสิพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งดอกกระเจียวจะมีบ่ อู้ แหนงนี่ก็งามครับ นี่ครับ ไปเลาะเบิ่งดอกกระเจียวนำพี่น้อง ปัญหามีจักดอก พอได้กินกับแจ่ว ฟังทางนั้นบ่าวไก่ว่าสิมีอยู่บ่จัก เดี๋ยวเกี่ยวไปทางพุ้นก่อนครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ แหนงงามๆ เลยครับ ฟังทางนี้ พุ้นน่ะ พี่น้องผม อุ้ย นี่ หน่อไม้ลาย แหนงลายเพิ่น อุ้ย สวยๆ อีกแล้ว อ่อมครับพี่น้องผม แนวนี้ นี่ครับ เฮ็ดเอา เป็นไฟไหม้ก่อเพิ่น อ่อม แซ่บๆ ไปครับ ติดตามกับบ่าวไก่อีกครับผม นี่แหนงนะครับ แหนงใหญ่ๆ อีกแล้วครับ นี่ ใหญ่ๆ ยาวๆ เลยครับ แหนงนี่ ไปครับ แหนงขาวๆ อีกแล้วครับ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเลยพี่น้องผม อุ้ย ขาวๆ ครับ แหนงหนึ่งครับ ไฟไหม้เพิ่นพี่น้อง ฝนก็พอแต่ย่อยลงมา เมื่อคืนนี่ ว่าตกกะบ่แม่นพี่น้อง ว่าย่อยเอาซะ มัน <laughs> หน่อยหลาย นะครับ ไปรับชมกับบ่าวไก่อีกครับ ตกเปาะ นี่ครับ เตาหนึ่งอยู่พี่ จักหน่อยนี่ฝนตกมาก็มีหลายเด้อพี่น้อง หน่อไม้ทางบ้านบ่าวไก่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เด้อบาดนี้ แดงๆ ใหญ่ๆ นี่ครับ ตอนนี้หน่อน้อยไปก่อน เอาเตาเอาแหนงไปก่อนครับ ตอนนี้เล็มไป ไปครับผม ไปครับ แหนงหนึ่ง นี่อยู่นี่ งามๆ นะครับ นี่ ยายไพบ่ได้มาครับผม ยายไพเจ็บท้องบ่ได้มา มีแต่บ่าวไก่มาหา อยากหากินครับ นี่ไปครับ แหนงหนึ่งครับพี่น้องผม ขุดฟังทางผมมีอีกอยู่ครับ โอ้ย น้ำ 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 นี่ครับ แหนงนี่ โอ้ย นี่ ไปสองครับ เก็บเล่มไปเลยครับพี่น้อง หาพอได้ออม โอ้ย พี่ๆ ครับพี่น้องผม พี่ครับ นี่ครับ พาพี่น้องหมุนก่อนบาดนี้ หมุนมานำบ่าวไก่ครับ หมุนมา หมุนมา หมุนมากับบ่าวไก่พี่น้อง มาหาหน่อไม้ นั่น อยู่นี่สองสามอันครับพี่น้องผม นี่ครับ หักเอา นี่สูงล่ะ อีกอันหนึ่งอยู่เทิงพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ นี่ครับ เข้ามานี่ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง สิพอออมล่ะ เดี๋ยวเขาออกเมือไปส่องเบิ่งดอกกระเจียวว่าจะมีบ่ ไปครับ นี่อีกหนึ่งแหนง เกิดขึ้นยาวเบิดแล้วครับพี่น้องผม อุ้มผุนก็เกิดยาวเบิดล่ะ ไปครับ ติดตามกันอีก ก่อนนี่มีหลายแหนงอยู่ครับ นี่ โอ้ ฟังทางผุนก็เต้าหนึ่งพี่น้องผม คุณครับคุณ อยู่ซื่อนั่นครับ นี่ บางหม่องก็เป็นหน่อใหญ่ล่ะเด้พี่น้องผม แต่ว่าก็บ่ทันหมู่คนเพิ่นดอก เพิ่นก็หาคือกัน ต่างคนต่างหา หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างหา ผู้ใดไปถืกจังหวะก็จั่งได้หน่อใหญ่ ผู้ใดไปบ่ถืกก็บ่ได้ นี่ บ่าวไก่ก็สิเล็มเอาแต่ โอ้ย นี่พี่ครับพี่ บ่าวไก่ก็มาถืกจังหวะ หน่อหน่อยๆ แหนงหน่อยๆ เล็มเอา พอได้อยากได้กิน โอ้ย น้ำ น้ำ ตัวผุนเป็นตาเข้ายากแท้ เข้ายากไรก็บ่เอา ไปเบิ่งบ่อนมันง่ายก่อน ตัวนี้ก็สิเอาบ่ได้ดอก มื้อหน้ายังสิมาเอา ไปครับ ถาเบิ่งกอใหม่ เสียมกระสังเถลออยู่นี่ ครับ เอานะ นี่ครับผม เก็บเล่มไปเลยครับ อีกอย่างหนึ่งครับเอ้ย น้ำก้อนหน่อยจ่าจับรถ ไปครับ ครับพี่น้องแหนงหนึ่งจนขึ้นเหี่ยวล่ะ พูดล่ะ โอ้ผุนนอนหนึ่ง พูดล่ะ จนขึ้นเหี่ยวล่ะครับ ขึ้น นี่ครับจนขึ้นสูงล่ะ มีนอนหนึ่งอยู่ไหนพี่ ตัวนี้ก็เกือบขึ้นล่ะ บูมาเอาหน่อไม้นี่ครับ นี่ นี่ครับอีกหน่อหนึ่ง ครับ จนขึ้นแหนงสูงล่ะพี่น้องผม จนสิเป็น แก่ล่ะ นี่ครับขึ้นอีกลำหนึ่ง พูด หักเอานี้เฮา หักเอานี้พี่น้องนะ ได้สองครับอยู่นี่ พออ้อมบักไงล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวจังขึ้นไป เลาะบุงดอกกระเจียวสิมีพอดอกบูนี่ไปครับ ขึ้นมาหอดโคกไฟใหม่เห็นดอกหนึ่งพี่น้องน้อยๆดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาวครับพี่น้อง ก็จะสิเกิด นี่ครับ ดอกกระเจียวขาวก็จะสิเกิดครับพี่น้องไปเลาะเบิ่งอีกครับพี่น้อง5ดอกได้อีก เลาะเบิ่งน้ำเบาไก่ครับขึ้นมา ปลาโคกครับผุนไฟใหม่ปลาพี่น้องผม ก็ไม่ล้นนั่นแหละจนว่าใบตองล้นทิมเบิดล่ะ แต่ก็หอมดีดอกกระเจียวขาวเบาไก่มักอยู่ครับมักก็ดอกกระเจียวแดงครับ ไปครับติดตามกันอีก นี่อีกดอกนึงครับพี่น้องแบบนี้ ดอกที่สองครับ ดอกที่สอง ฝนเพิ่งตกครับ มันกับว่าได้เกิดพี่น้อง เขาก็จะสิเกิดครับ สวยๆนะครับพุ่นดอก ดอกกระเจียวขาวครับ ฝนบ่ได้ย่อยมากมันบ่ได้เกิด ไปครับติดตามกันอีก ครับผมกลับมาแล้วครับ
โอ้ย
ดอกกระเจียวกับบ่ได้ปวดเกิดครับยายไผ่ไปเก็บมาก่อนพี่น้องผม
บ่ได้หลายดอก
ได้ 3-4ดอกดอกกระเจียวขาวครับ
เฮ้ยเป็นตาหัวพะโหลสิ
หน่อไม้ได้แกงหนึ่งได้อ้อมหนึ่ง
<laughs> จะมา
พอได้เลาะพี่น้องผม
จะไปหม่องใดล่ะนี่จังบ่เห็น
หน้าพ่อยี่ป๋ามันบ่ค่อยมี
โอ้ยบ่ไปหาหน่อมันดอกห้องเว้ย
บ่ได้ลงห้องข้านไป ยายไผ่กะเพราะปะนึงนี่แหละครับพี่น้องผมเราก็ได้ ครับผมจังใดก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับสำหรับคลิปนี้
แห้งมื้อนี่จุกท้องพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ พอได้อ่อม อ่อมบักใหญ่กินบ่เบิดพี่น้องผม
เดี๋ยว เมื่อคืนว่านี่
บ่
แมงเม่าเต็มประเทศนี่ มื้อนี้อันนี้ หนังอันนั้นตกลงมา
<laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า